เทียบกันไปเลยส่องโปรแกรมสี่ชาติลุ้นหนีตกชั้นวอลเลย์บอลชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า วอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า เตรียมที่จะกลับมาแข่งขันในสัปดาห์ที่ สาม ทั้ง สาม สนามที่เนเธอร์แลนด์ สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ เอฟ วี บี ได้ประกาศเปลี่ยนรูปแบบให้มีการตกชั้นเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยจะนำทีมอันดับ สิบแปด ตกชั้นไปเล่นในลีกรองฤดูกาลหน้าแทน โดยหลังจากผ่านการแข่งขันกันไปสองสัปดาห์ สาวไทยยังสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นหลังหล่นไปอยู่อันดับที่ สิบหก ของตาราง หลังชนะเพียงแค่เกมเดียวมี ห้า คะแนน ทำให้จากอันดับตารางคะแนนดังกล่าว ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยต้องลุ้นเก็บแต้มเพิ่มในทุกเกมที่เหลือในสัปดาห์สุดท้ายเพื่อรักษาสิทธิ์ลงเล่นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกฤดูกาลหน้าต่อไป ตารางคะแนนวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า โซนท้ายตาราง อันดับ สิบห้า แคนาดาชนะ สอง แพ้ หก นัด หก คะแนน อันดับ สิบหก ไทยชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด นัด ห้า คะแนน อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้ชนะ หนึ่ง แพ้ เจ็ด นัด สี่ คะแนน อันดับ สิบแปด เซอร์เบียชนะ ศูนย์ แพ้ แปด นัด ห้า คะแนน โปรแกรมของทั้ง สี่ ทีมในสัปดาห์สุดท้าย อันดับ สิบห้า แคนาดา ชนะ สอง มี หก คะแนน เยอรมนี จีน สหรัฐอเมริกา ไทย อันดับ สิบหก ไทย ชนะ หนึ่ง มี ห้า คะแนน สหรัฐอเมริกา เยอรมนี โดมินิกัน แคนาดา อันดับ สิบเจ็ด เกาหลีใต้ ชนะ หนึ่ง มี สี่ คะแนน โปแลนด์ ญี่ปุ่น บัลแกเรีย ฝรั่งเศส อันดับ สิบแปด เซอร์เบีย ยังไม่ชนะมี ห้า คะแนน สาธารณรัฐเช็ก อิตาลี เบลเยียม ตุรกี